โห
โห
นี่คือ beartai ITQ การตอบคำถามด้าน IT วัด IQ อินฟลูเอนเซอร์ดังของเมืองไทยกับ 10 คำถามโทร 3 ครั้งเพื่อชิงรางวัลเป็น gadget ที่จะมีมูลค่ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แอปพลิเคชันใดเกิดก่อนฮะ
โหยากเลยอันนี้
โอ้ยตายแล้ว
อันนี้มันยากมันยาก
อุ้ยเคยมีใครใช้ตัวช่วยตั้งแต่ข้อ 2ไหมครับ
30 วิแล้วอ้วนเร็วๆ30 วิ
ข้อใด ไม่ใช่นามสกุลของไฟล์วิดีโอ
โอ้วันนี้มืดบอดว่ะ
พี่ถ้าหนูแบบจิ้มสุ่มหนูเดาอย่างนี้ได้ไหม
หูยคุยข้อนี้ยากว่ะ
โทรศัพท์มือถือ ยี่ห้อแรกของโลก คือยี่ห้ออะไรครับ
เดี๋ยวผมขอกระดานได้ไหมครับขอไว้บอร์ด
จะรู้ไหม
ไม่มีในหัวเลยอ่ะ
ท้าทายความทรงจำและความรู้ที่มี มันใช่ไหมวะ
โอ้ยบันไลละเดี๋ยวนะ
พี่หนุ่ยเหมือนผมเรียนออนไลน์เลยพี่ตอนเนี้ยโอ้โหถ้าพูดอย่างนี้เยอะๆนะพี่แล้วตอบผิดนะโง่ดูโง่กว่าเดิมอีกพี่หนุ่ย
อ้าวต้องตอบแล้วครับตอบว่า